โอเคนะคะอะไรคือคำว่าปกติที่แท้จริง ปกติที่แท้จริงเนี่ยที่มันเป็นไม้บรรทัดนะคะตรงๆเนี่ย จะต้องเกิดในคืนที่พระเจ้าตรัสรู้เราจะต้องกลับไปณจุดนั้น นะคะณจุดที่พระเจ้าของเราตรัสรู้ในคืนนั้นเนี่ยพระเจ้าท่านออกมาจากคุกเล็ก นะคะคุกเล็กของเจอรี่หลากสีสีดำสีชมพูสีขาวสีใสพวกนี้ท่านหลุดออกมาหมดแล้วก็มาเจอกับสภาวะอิสรภาพของใจที่ไม่ได้ติดคุกเล็ก ตรงนี้คือสภาวะปกติที่แท้จริง นะคะนี่คือปกติที่แท้จริงฉะนั้นตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของความรู้ทุกอย่าง นะคะฉะนั้นสภาวะอันนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเป็นไม้บรรทัดก็คือเป็นไม้บรรทัดที่มันเส้นตรงจริงๆนะคะเส้นตรงจริงๆนี่คือสภาวะที่ใจของเราธาตุรู้เนี่ยสามารถกลับมาอยู่กับฐานของสตินะคะ ก็คือเนี่ยสภาวะปกติตรงนี้คือวิมุตติสุขไม่ต้องทนนะคะแต่เป็นเพราะว่าเรามีเจอรี่พอมีเจอรี่เนี่ยนะไอ้เส้นกราฟของเจอรี่ที่พาเราเนี่ยเหวี่ยงขึ้นลงใช่ไหมคะคุณดูนะคะตรงนี้คือปกติขวดน้ำนี้นะคะถ้าน้ำเนี่ยมันนิ่งนะคะก็คือปกติแต่พอมันกระเพื่อมปุ๊บอ่ะมันก็มีขึ้นก็มีลงใช่ไหมฉะนั้นมันเป็นสองขั้ว ของเหรียญอันเดียวกันนะคะบวกกับลบเนี่ยมันเป็นเรื่องของสองขั้วของเหรียญอันเดียวกันใช่ไหมพอเจอรี่เนี่ยลงเราก็เรียกว่ามันที่จริงมันทนยากเราก็เรียกว่าทุกข์กลุ่มอะไรต่ออะไรแต่พอมันขึ้นใช่ไหมคะ ขึ้นเราก็เรียกว่าสุขเป็นกามสุขเพราะว่ามันทนง่ายหน่อย แต่กามสุขตรงนี้น่ะเป็นเพราะว่าคนไม่รู้จักเส้นปกติตรงนี้จริงๆเขาก็เลยไปเอากามสุขตรงนี้เนี่ยมาเป็นเส้นปกติ ของคนชาวโลกทั่วไปของคนเดินถนนทั่วไปโดยเอาวิถีชีวิตของทางตะวันตกอเมริกาอีกนี่แหละที่เริ่มที่เขามาสร้างเนี่ยระบบเนี่ย American Dream แล้วก็เอาฮอลลีวูดเนี่ยนะมา ถ่ายทอดให้เรารู้นะวิถีชีวิตอย่างนี้นะที่มีเงินเนี่ยนะจับจ่ายใช้สอยนะมีบ้านสวยๆอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยคือความสุขที่แท้จริงเข้าใจไหมตรงนี้กลายเป็นเรื่องของ เส้นปกติอันใหม่ที่ชาวโลกสร้างขึ้นมาแต่ที่จริงแล้วมันเป็นเส้นที่ผิดปกติอย่างรุนแรง นะคะแต่ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงเจอรี่ที่พาเราเนี่ยขึ้นลงเนี่ยทางอารมณ์ความรู้สึกนะคะไม่ว่าขึ้นหรือลงตรงนี้เนี่ยมันไม่มีซีลิ่งมันไม่มีเพดานมันขึ้นไปได้เรื่อยๆโดยเฉพาะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยฝ่ายบวกตรงนี้ นะคะแต่พอยิ่งคุณปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกขึ้นยิ่งสูงเท่าไหร่เวลาที่มันหายไปตามกฎอนิจจังแล้ว แล้วมันก็จะต้องตกลงมายิ่งสูงเท่าไหร่เวลาตกก็ต้องยิ่งตกลึกใช่ไหมยิ่งตกเจ็บมากเท่านั้น ฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้องระวังนะคะนี่คือตัวอย่างเนี่ยของทำไมพวกดารานักร้องนักกีฬาพวกมีชื่อเสียงทั้งหลายอ่ะใช่ไหมมีชื่อเสียงโหยทะลุลั่นอะไรเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเวลาทำไมคนเหล่านี้เนี่ยจึงติดยาเสพติดบ้างติดยามั่งติดหรือฆ่าตัวตายมั่งแล้วฆ่าตัวตายตอนอายุ27นี่เยอะนะคะเนี่ยทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะคนพวกนี้นะยิ่งมีชื่อเสียงเนี่ยนะสูงมากเท่าไหร่ก็ตามข้างในของเขาเนี่ยเริ่มกลัวว่ามันจะหายไป พอกลัวว่ามันจะหายไปเนี่ยใจของเขาก็จะปั่นป่วนอ่ะพอปั่นป่วนตรงนี้เขาก็เลยต้องพึ่งยากล่อมประสาทใช่ไหมพึ่งยานอนหลับพึ่งยาเสพติดพวกนี้ชีวิตมันก็เลยเนี่ยป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยฉะนั้นจึงสำคัญมากนะคะว่าคุณอย่าปล่อยให้ลูกตัวเล็กๆของคุณนะ เข้าไปสู่เนี่ยพวกนี้พวกสื่อทั้งหลายเนี่ยที่มีพวกรายการเนี่ย Thailand Got Talent อะไรไปที่เป็นเต้นยึกยักยึกยักร้องเพลงอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ใช่ไหมแล้วก็สื่อเนี่ยนะโอ้ยแบบโปรโมทกันน่าดูที่ดิฉันมักจะยกตัวอย่างของน้องคนหนึ่งอายุ5 ขวบนะ5 ขวบที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็สื่อนี่แหละยกขึ้นมาที่จริงร้องเพลงก็ไม่เป็นสับปะรดเลยนะอุ้ยน้องเก่งจังน้องเก่งจังแล้วเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกค่ะตอนนี้หนูไปไหนเนี่ยมีแต่คนเนี่ยนะอยากถ่ายรูปกับหนูทั้งนั้นนะอุ้ยลูกเอ้ย5 ขวบแล้วคุณแม่เนี่ยลูก ปล่อยให้ลูกเนี่ยนะทำอย่างนั้นเนี่ยให้เขาคิดว่า ทุกไปไหนเนี่ยนะคนถ่ายรูปกับเราเนี่ยตลอดเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยนะฮิตเนี่ยตรงนี้ ช่วงแค่5 ขวบแล้วใครจะมาถ่ายรูปกับหนูตลอดเวลาลูก แค่ข้ามวันเท่านั้นนะพอสื่อเขาหุบละคนเขาก็ไม่รู้จักหนูแล้ว แล้วคุณแม่จะไปบอกกับลูกยังไงอะแม่เมื่อวานนี้เขายังถ่ายรูปกับหนูแล้วทำไมวันนี้เขาไม่รู้จักหนูเลยอะแล้วคุณจะไปพูดยังไงกับเขา เข้าใจไหมเด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาที่อยากจะเรียกร้องความสนใจเพราะเขาได้ลิ้มชิมรส ของความมีชื่อเสียง คุณเห็นไหมว่ามันอันตรายมากแล้วไอ้มีชื่อเสียงนี้นะแค่ไม่เท่าไหร่เนี่ยมันก็หุบแล้วแล้วฉะนั้นก็จะเรียกร้องอย่างนี้ตลอดไปนี่คืออย่าว่าแต่เด็กเลยพวกผู้ใหญ่มันยังทนไม่ได้มันยังตายกันเลยมันกินยากันเลยอ่ะแล้วเด็กๆเนี่ยคุณจะเอาไหวเหรอ ฉะนั้นถ้าคุณรักลูกนะรักลูกรักตัวเองอย่าทำให้ตัวเองเนี่ยนะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะขึ้นลงให้มันเยอะเกินไปใช้ชีวิตที่ติดพื้นติดดินติดพื้นติดดินเข้าใกล้กับความปกติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้ว5ข้อตรงนี้นะคะ5ข้อนี้เนี่ยคือสิ่งที่จะช่วยคุณเนี่ยนะอยู่ติดพื้นติดดินเพราะถึงแม้อนิจจังมันทำให้หายไปยังไงเนี่ยคุณจะได้ตกไม่เจ็บเข้าใจไหมคุณไม่ต้องไปปีน ไม่ต้องไปปีนยิ่งคุณเนี่ยนะเป็นคนที่เรียกว่าในสังคมเนี่ยหัวโขนของสังคมเขาบอกว่าคุณโอ้โหต้องยิ่งใหญ่เป็น somebody แล้วถ้าคุณสามารถทำตัวนะยิ่งติดพื้นติดดินเท่าไหร่นะคนยิ่งรักคุณยิ่งเกรงใจคุณมากเท่านั้นคุณรู้ปะคุณไม่ต้องทำอะไรเป็นตัวของตัวเองอย่างมาก นะคะคนจะยิ่งเกรงใจคุณตรงนี้ดีกว่าตกลงอันนี้เข้าใจนะคะทีนี้เรามาดู เอามาดูต่อฉะนั้นตรงนี้คือความปกติความปกติ ตรงนี้พูดเป็นรูปธรรมมากที่สุดเลยนะคุณนะฟังให้ดีนะคะ ปกติของจิตใจเนี่ยนะคะก็คือขณะนั้นธาตุรู้ของคุณนี่คือธาตุรู้ตัวใจของคุณอยู่กับฐานของสติ นะคะก็คืออยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะตรงนี้คือความปกติที่แท้จริง ฉะนั้น ถ้าคนหมู่มากมีชีวิตที่อยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะแล้วก็พูดออกมากระทำออกมาเข้าใจไหมมีกิจกรรมของการพูดการสนทนากันนะมีกิจกรรมของชีวิตประจำวันอะไรแต่อะไรพวกนี้วิถีชีวิตเหล่านั้นคือวิถีชีวิตที่ปกติอย่างแท้จริง เพราะมันออกจากสภาวะจิตใจที่ปกติ เหมือนกับชาวอะไรนะปาตลีบุตรน่ะใช่ไหมประมาณ200ปีเศษๆเนี่ยยุคสมัยพระเจ้าโศกใช่ไหมที่ทักกันน่ะทักกันเนี่ยบอกว่าวันนี้ขณะนี้เธอกำลังอยู่ฐานไหนใช่ไหมกำลังอยู่ฐานไหนโอ้โหถ้าเขาพูดกันได้อย่างนี้เนี่ยนะโหนี่สุดยอดเลยตรงนั้นคือวิถีชีวิตที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมสติปัฏฐานจริงๆฉะนั้นถ้ารู้ว่าใครเนี่ยนะไม่ได้อยู่กับฐานของสติเขาจะไม่ยุ่งด้วยเลยตัวนั้นคือตัวซวยอ่ะตัวซวยโอ้อย่ายุ่งกับเขาเพราะหมายความว่าเขาไม่ได้อยู่กับฐานไม่ได้อยู่กับความปกติอยู่กับเจอรี่มันจะพาไปอย่างอื่น ฉะนั้นตรงนี้แหละคือความปกติที่แท้จริง ถ้าระบบการศึกษาของโลกเนี่ยนะสามารถเข้าใจเรื่องนี้แล้วเอาเรื่องนี้เป็นเป้าหมาย วิธีการสอนทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนไปหมดเลย จะต้องเปลี่ยนไปหมดคุณไม่ต้องไปทฤษฎีอะไรเยอะเกินไปจะต้องเน้นการปฏิบัติเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่เจ้าตัวเล็กๆเลย 3-4 ขวบมันพอมันเข้าโรงเรียนต้องจับมันละต้องอยู่กับฐานของสติละแล้วไล่ไปจนจบด็อกเตอร์ทำงานคุณก็ยังต้องทำตรงนี้ระบบการศึกษามันจะเปลี่ยนไปหมดใช่ไหมเอาแค่นี้เองอ่ะนี่โครงสร้างแค่นี้เอง นะนี่คือความปกติ ฉะนั้น แต่ว่าเรามีเจอรี่เจอรี่คือตัวที่เหวี่ยง พอเจอรี่เนี่ยเข้ามาถ้าสมมุติว่าเป็นเจอรี่ดำมันก็เหวี่ยงมาด้านนี้ที่เรียกว่าทุกข์คือออกจากความปกติเห็นไหมตรงนี้คือออกจากความปกติแล้วคุณดูสิว่าใบหน้าของคนที่ออกจากความผิดปกติเองค่ะ นะใบหน้านี้ไม่เห็นหน้าแค่นี้คุณก็รู้ละ ก็เรียกเอามือนี่ไม่ใช่เอามือไก่หน้าผากเอามือคลุมเนี่ยใบหน้าที่ผิดปกติใช่ไหมเจอรี่ดำ โอ้ยใบหน้านี้เราคุ้นไหม ใช่ไหมเครียดปวดหัวไมเกรนคิดมากการใช้ความคิดนี่นั้นเหนื่อยมากเหนื่อย โอ้หน้านี้ <laughs> คิดถึงตัวเองนะโอ้ยงอนแม่นะโอ้ยโกรธหน้าจึกจักจึกจักปิดประตูดังปั้งเลยใช่ไหมเนี่ยหน้างอนแม่ นะคะน้องหมาก็ยังเป็น ดูตาของน้องหมาเนี่ยนะเป็น <laughs> ตาที่หนัก ก็ทำอะไรกับฉันอีกแล้วโอ้ยตายละเนี่ยข้างในของน้องหมานะคะทอมกับเจอรี่ของน้องหมาเหมือนกับเราเลยนะ เหมือนกับเราเลยนะคะแค่เปลือกอะรูปขันธ์ที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง นะ น้องแยมกับน้องครีมมีน้องหมาอยู่ที่บ้านป่ะลูก ไม่มีน้องหมามีน้องแมวเปล่าไม่มีเพชรเลย <laughs> ไม่มีเพชรเลยอ่ะนะอ่ะดูน้องหมาอีกตัวหนึ่งเห็นชัดไหมตัวนี้ก็เซ็งๆนะหมาตัวนี้ไม่เห็นตาเขาแต่ดูท่าทางเขาเซ็งที่เป่งเลยใช่ไหมเขาก็มีเจอรี่ของเขาอ่ะ น้องหมาก็มีเจอรี่ของเขาพวกนี้เจอรี่ดำทั้งสิ้นอ่ะทีนี้มาดูเจอรี่สีชมพู นะคะคุณเห็นไหมคะพอเจอรี่สีชมพูเนี่ยมันก็เอาธาตุรู้ตัวใจของคุณเหวี่ยงออกจากความปกติ ตรงนี้เหวี่ยงออกจากความปกติ จึงเกิดสภาวะที่ผิดปกติ นี่คือหน้าของคนที่ผิดปกติ เห็นไหม คุณเห็นไหมคะว่าหน้าในนี้ที่จริงแล้วเป็นหน้าที่ผิดปกติแต่สังคมโดยทั่วไปจะมองไม่ออกว่านี่คือหน้าที่ผิดปกติ เรากลับพูดว่าหน้าอย่างนี้คือการได้ดิบได้ดีใช่ไหมโอ้โหมันเก่งชิบเป๋งเลยมันไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยมันแค่เล่นหุ้นแค่นั้นเองมันได้มาละ50 ล้าน100 ล้านไม่เห็นต้องลงทุนอะไรโอ้โหมันยอดเลยนะสมองมันเก่งมากเห็นไหมเราจะพูดในลักษณะอย่างนี้ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยหนุ่มๆสาวๆไปตามในพวก shopping mall นะคะจะมีมุมเนี่ยที่เข้าแต่เครื่องคอมพิวเตอร์อะไรมาตั้ง เล่นหุ้นไงว่าเล่นหุ้นทำไงที่จะให้รวยลัดต้องมีแต่คนต้องการรวยทางลัดทั้งสิ้น ซึ่ง <laughs> นี่แหละ ใช่ไหมแต่คุณเนี่ยมองไม่ออกว่าตรงนี้คือที่จริงแล้วมันผิดปกติอย่างรุนแรงแล้วหน้าอย่างนี้มันอยู่ทนไหม มันอยู่ทนไหม <laughs> มันไม่ทนเดี๋ยวมันก็อนิจจังใช่ไหมแล้วเรื่องเล่นหุ้นตลาดหลักทรัพย์น่ะอะไรดิฉันไม่รู้หรอกความรู้ไอ้พวกนี้ดิฉันไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงกันจริงๆแต่พวกนี้มันอยู่ในกฎอนิจจังแล้วพวกนี้นะยังเป็นเรื่องของเอเจนด้าของกลุ่มคนสามัญนะมันปั่นกันได้มันอะไรต่ออะไรได้อะใช่ไหมนาทีนึงมันอาจจะทุกอย่างแต่พอมันจะล้มมันก็ล้มได้แล้วไม่ใช่ล้มแต่ไอ้เนี่ยคือถ้าเกิดภัยธรรมชาติเกิดอะไรก็ตามเนี่ยนะที่ทำให้โลกทั้งโลกเนี่ย มันหมดนะแม้วดาจะภัยธรรมชาติแบบว่าทั้งโลกอุกาบาตลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมอย่างที่ฮอลลีวูดเนี่ยเขาทำหนังเนี่ยบ่อยเลยไอ้พวกใบดอลลาร์เห็นไหมเกลื่อนเลยไม่มีใครอยากจะได้ละเพราะในที่สุดมันก็คือแผ่นกระดาษ ฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้องมองให้ออกนะคะว่าเขากำลังถูกเจอรี่เนี่ยนะหลอกเนี่ยนะอย่างรุนแรงเลย เนี่ยไหนดูต่อไปนะว่า อะไร อันนี้เนี่ยให้ดูว่าโอ้โหช่วงที่ฮ่องกงอ่ะ10 ปีก่อน10 กว่าปีก่อนเนี่ยฮ่องกงโอ้โหพูดอยู่เรื่องเดียวจะหาพาสปอร์ตนะทางตะวันตกได้ยังไงใช่ไหม พูดอยู่เรื่องเดียวทุกวันเจอรี่สีชมพูของเด็กเนี่ยนะ innocent นี่โอเค เข้าใจไหม ชีวิตบางครั้งต้องมีสีสันบ้างต้องให้เด็กโดยเฉพาะเด็กๆเด็กๆยุคนี้นี่นะโอ้โหโอกาสที่เขาจะเล่นเนี่ยอย่างเด็กเมืองไทยอ่ะมีเหลือไหมที่มาเล่นแบบที่เราสมัยนะสมัย 60-70 เล่นน่ะนะลีลีข้าวสารเล่นหมากเก็บนะเล่นตีจับอะไรพวกนี้เล่นแม่งูเอ๋ยมีเหรอเด็กๆยุคนี้มีไหมตามโรงเรียนอนุบาลมีไหม เขามีเล่นไหม มีเหรอหนูยังเล่นลีลีข้าวสารหรือเปล่า อ๋อยังเล่นอ๋อต้องเก็บเอาไว้เข้าใจไหมพวกแม่งูเอ๋ยลีลีข้าวสารพวกนี้ต้องเก็บเอาไว้นะแต่เดี๋ยวนี้มันเล่นเกมกันหมดเล่นอะไรต่ออะไรพวกนี้ฉะนั้นถ้าคุณมีครอบครัวมีลูกเล็กนะเราจะต้องเลี้ยงให้ชีวิตมีสีสันเนี่ยถ้าเป็นเจอรี่สีชมพูแบบ innocent เนี่ยนะปล่อยเขาแต่สอนเนี่ยนะลูกเหมือนกับที่อันอันสอนลูกมิมี่เข้าใจไหมแม้เจอรี่สีชมพูมันก็อยู่กับเราไม่นานนะลูกนะมันเป็นแขกเนี่ยพูดไปว่าเป็นแขกเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ไปเข้าใจไหมแต่ตอนที่มันมาหนูสนุก